สวัสดีครับ พบกับมุมมอง Cryptocurrency by หนีดอยประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2021 นะครับ วันนี้เรามาดูคริปโตกันนะครับ เริ่มจากตัว Market Cap กันก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าการปรับค่อนข้างคล้ายๆเดิมนะครับ จะเห็นว่าตัว BTC เนี่ยยัง ไม่สามารถยืนเหนือ 35,000 ได้นะครับ อย่างอื่นก็คล้ายๆกันสำหรับตัว Market Cap นะครับ จะมี Uniswap ที่เมื่อวาน 11 ในลำดับนะครับ ก็ขยับขึ้นมาเป็นที่ 10 นะครับ ต่อมาก็ดูในเรื่องของตัว Fear and Greed Index นะครับ เมื่อวานที่เราแทงกันว่า เอ๊ะ มันน่าจะเป็น ต่ำกว่า 28 หรือเปล่าหรือว่าคือเป็น ตัว 28 เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเลขของตัว Fear and Greed นะครับ มาดูกันในเรื่องของตัว เหรียญรายตัวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฟังก์ชันให้ก่อน เราก็จะเห็นว่าตัว แนวรับนะครับ แนวต้านก็ผมยังให้คงที่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานนี้หลังจากที่มันขึ้นไปอยู่ที่ประมาณล้านหนึ่งนะครับ เมื่อ2วันที่แล้วก็ปรับลดมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแบบเนี้ยก็ถ้าใครอยากจะเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ ไปรอรับแถวๆนี้ นะครับ หรือใครคิดว่ามันลงมาอยากจะขาย คือซื้อมาตั้งแต่ตรงนี้อยากจะขายผมว่าก็น่าขายนะ เพราะว่ามันอันนี้คือเล่นระยะสั้นนะครับ ก็มารับที่แนวประมาณ 902,000 กับ 990,000 เหมือนเดิมนะครับ ส่วนทิศทางของตัว MACD นี่อ่อนตัวลงเรียบร้อยนะครับ ต่อมา ethereum นะครับ เนี่ยเราจะเห็นการติดลบทั้งแผงเลยนะครับ ethereum ก็คล้ายกันนะครับ ก็ที่เราเคยคุยกันเนาะ ก็จุดนี้เลยครับ จุดที่ประมาณ อยู่ที่ แนวรับอยู่ที่ประมาณสัก 60,000 ถ้วนนะครับ ในตัวของ เรื่องของตัว ethereum นะครับ สำหรับแนวรับสำคัญผมว่ามันมีโอกาสลงมาทดสอบเยอะนะครับ แล้วก็ทดสอบแถวๆนี้แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะกลับขึ้นไป คือเล่นเป็นไซด์เวย์ครับเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเป็น binance นะครับ binance ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ลงมาทดสอบแถวๆเส้น 200 วันแหละนะครับ มีโอกาสเหมือนกันที่เส้น 200 วันนี้ใครอยากจะดูรับสักไม้หนึ่งก็ได้นะครับ 274 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะครับ ก็จะรับตั้งแต่ช่วง 195 200 ก็ได้นะครับ หรือขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก 225 ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ต่อมานะครับ เราก็มาดูเรื่องของตัว ripple กัน ripple นี่คือยังไม่สามารถทะลุไอตัว trend line ที่ผมพูดได้นะครับ ที่คือตีไว้ตรงนี้นะครับ เพราะงั้น20 21 ถ้าเกิดรับไม่อยู่จริงๆ อันนี้คือ 20 21 เนาะคือมันไม่สามารถทะลุเส้น 200 วันแล้วก็ trend line ได้เงี้ยครับ ผมมองว่าถ้าแบบนี้สงสัยเราต้องไปมองกันที่แถวๆ13 14 หรือว่า 12 เลยนะครับแถวเส้นสีแดงตรงนี้ที่ผมตีไว้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันดูเส้นแล้วไม่ค่อยสวยเลย แล้วก็volume ตรงนี้มันหายเหือดเลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของตัว cardano นะครับ คล้ายๆกันก็คือเราจะเห็นว่ามีการเข้าไปชนเนี่ยเป็น sideway ช่วงแคบๆแหละก็คือแนวต้านที่ชัดเจนระหว่าง 38 39 นะครับกับ 45 นะครับก็จะวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็ผมมองว่า แม้ว่า MACD จะตัดขึ้นเนี่ยแต่ว่ามัน คือ volume มันน้อยนะตรงนี้ครับ ก็ยังอาจจะไม่ได้ไปไหนง่ายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันหลุดตรงนี้นะครับก็จะมีแนวรับตรงนี้ถ้าเกิดใครชอบ cardano เนาะผมแนะนำแถวๆโซนสัก30 30 33เนี่ยน่าจะเก็บนะครับ เพราะว่าเป็นโซนที่มีความเขาเรียกว่ามีความปลอดภัยที่แนวรับลงไปถึงยากนิดนึงนะครับแต่ก็มีโอกาสหลุดได้แต่ว่าก็ปลอดภัยกว่าช่วงตรงนี้นะครับ ต่อมา litecoin นะครับเหรียญที่ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็นี่ครับไม่สามารถทะลุเส้น 25 วันได้นะครับตกลงมาก็ตัว MACD ก็เหมือนกับ histogram ก็เสียกำลังลงเหมือนกันแบบนี้ก็ดูทรงไปขึ้นแล้วก็เหมือนลงต่อมันจะเป็นแบบนี้ครับขึ้นลงขึ้นครับแต่ว่าไม่ทำ high ใหม่เนาะแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงมาอีกอาจจะเป็นแนวแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับผมคาดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ตัว dogecoin นะครับ dogecoin เนี่ยก็หมดแรงเหมือนกันก็คือโดนเส้น 25 วันตบอยู่นะครับไม่สามารถทะลุขึ้นมาได้นะครับแล้วก็แนวต้านแถวๆนี้ก็ค่อนข้างจะแน่นนะครับเพราะงั้น ผมก็ยัง แนะนำนะครับ dogecoin ให้มองที่เส้น 200 วันไปเลยที่ถ้าใครอยากเก็บก็ 5.13 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีความเชื่อมั่นมากๆอยากจะเล่นแบบระยะสั้นๆก็เนี่ยจะเก็บ 7.7 แล้วก็ไปขายที่ 8.5 นี่ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าจะมีความเสี่ยงสูงมากๆเพราะว่าช่วงมันแคบนะครับ โดยสรุปภาพมุมมองของตัว Cryptocurrency เนี่ยผมก็ยังมองเป็นในเชิง ภาพรวมนะครับขาลงเป็นขาใหญ่อยู่นะครับโดยที่เป็นลักษณะแบบ sideway down นะครับ ก็ pattern มันยังคงเป็นลักษณะที่เราเห็นกันนะครับคือมันไม่ทำจุดสูงสุด ใหม่นะครับแล้วก็ทยอยเตี้ยลงเรื่อยๆนะครับในแท่งเทียนนะครับ กรอบใหญ่ๆในช่วง sideway ตรงนี้ก็คือ 30,000 ถึง 41,000 เหรียญนะครับสหรัฐ USD แนวรับตามลำดับที่เป็นแนวรับสำคัญก็จะมี 24,000 20,000 19,000 นะครับไอ้ 19,000 20,000 นี่ใกล้กันคือเส้นไอ้เส้นเหลืองนะครับ ประมาณกันช่วงไหนก็ได้แล้วก็ 12,000 ไปเลยนะครับกับ 6,500 โดยผมใช้เส้นตัว volume profile analysis นะครับ ของ visible range นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้าง ในอนาคตอาจจะลงมาถึงได้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับมีหลายสำนักบอกว่าจะลงไปถึง 18,000 20,000 แล้วก็แล้วแต่หรือ 12,000 ก็ ไม่รู้นะครับแล้วก็ดูกราฟกันไปแต่ว่ามองจากมุมตรงนี้คือ volume ที่มันเคยเยอะเนี่ยครับช่วงนี้เนาะตอนนี้มันไม่ค่อยมีเมื่อเทียบกับช่วงตรงนี้ที่มันเคยพีคๆนะครับ ก็ใครจะเล่น แบบระยะสั้นก็ดู เขาเรียกว่า ดูมีโอกาสปรับตัวลงมากกว่าขึ้นนะครับส่วนใครจะรอระยะยาวก็รอกันไปก่อนนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะลงมาถึงไหนหรือว่าเป็นยังไงถ้าเกิดจะมันเป็นขาขึ้นจริงผมคิดว่ายังไงมันต้องไปยืนเหนือเส้นตรงนี้ให้ได้อะ 45,000 ซึ่งมันไม่น่าใช่ตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นมุมมองสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยว วันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ